ลัคนาพฤษภครับ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ภาพรวมประจำเดือนธันวาคม บอกอย่างนี้ครับ ลัคนาพฤษภเดือนธันวาคมนี้เนี่ย ดาวไม่นิ่งเลยนะ ก็เป็นช่วงเวลาที่ท่านจะต้องมีสติ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่จะต้องคัดคนออกจากชีวิตท่าน เหตุการณ์สำคัญสำคัญต่างๆจะเริ่มทยอยขึ้นในช่วงเวลาเดือนธันวาคมนี้ แต่ต้องบอกก่อนว่าอดทนอีกหนึ่งเดือนแล้วกันนะครับ พฤษภอดทนมาเยอะแล้วล่ะ อดทนจนชินละ ขออีกหนึ่งเดือน ภพถัดไปคือเดือนมกราคมเริ่มต้นปีใหม่จะเป็นภพที่ดีของท่านคือภพสุภะตอนนี้ดาวทุกดวงกำลังทยอยโคจรผ่านภพมรณะนะเพื่อเข้าสู่สุภะซึ่งจะเข้าสู่สุภะประมาณสักช่วงมกราประมาณปลายปลายมกราก็เริ่มเสถียรละ หลังจากสุภะก็อีก สองสาม เดือนก็ยังใช้ได้ดีดีมากๆเลยนะ เราจะไล่กันตั้งแต่ ดาวมฤตยูที่สถิตอยู่ภพตนุทั้งเดือนทั้งเดือนเนี่ยจะมีโอกาสเปลี่ยนงานเปลี่ยนเส้นทางงานเปลี่ยนวงคนที่อยู่ในชีวิต เปลี่ยนความคิดใหม่ทั้งหมดนะ ดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนพันธุ หนึ่งถึงสิบหกเนี่ยอยู่ภพปัตตนิสิบหกเป็นต้นไปย้ายเข้าสู่ภพมรณะ มีตำแหน่งมาตรฐานเป็นเทวีโชคช่วงแรกของเดือนเนี่ยเรื่องบ้านเรื่องครอบครัวคนในบ้านหรือปัญหาเก่าๆเข้าไปผูกเข้ากับหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาอะไรก็ตามที่เป็นคู่เนาะต้องช่วยกันแก้ปัญหาต้องแบกภาระต้องจบคดีบางอย่างที่เกิดขึ้นนะพอหลังวันที่สิบหกแล้วเนี่ยมันจะเกิดความเบื่อทุกอย่างแล้วอยากอยู่คนเดียวเป็นจังหวะจังหวะนี้เนี่ยผู้หญิงหรือผู้ใหญ่ที่เป็นเพศหญิงเนี่ยจะเข้ามาช่วยเหลือคุณนะเพราะมีตำแหน่งเป็นเทวีโชคคือโชคอย่างเทวีก็ถือว่าโชคใหญ่อยู่นะมันจะเป็นทุกขลาภเราจะเห็นว่าใครจะอยู่กับเราในชีวิตในช่วงเวลาเปลี่ยนผ่านเป็นช่วงเวลาที่ท่านจะต้องก้าวข้ามผ่านชีวิตไปในช่วงเวลานี้หลังจากนั้นดาวอังคารต่อเป็นเจ้าเรือนวินาศและปัตตนิ หนึ่งถึงหกเนี่ยอยู่ในภพปัตตนิคือในบ้านตัวเองนะหลังจากนั้นวันที่หกเป็นต้นไปย้ายเข้าสู่ภพมรณะยังได้ตำแหน่งอุจจาวิราชอุวิราชเอ่ออังคารเนี่ยที่เกี่ยวกับคู่รักคนรักเนี่ยปัญหาลับๆนะครับผมเมื่อเข้าสู่ภพวินาศช่วงต้นเดือนเนี่ยช่วงเวลาช่วงนี้แหละไปถึงต้นเดือนเนี่ยความรักปั่นแรงคนมีคู่เนี่ยจะมีเรื่องปิดบังกันงานเรื่องค้าขายก็จะเหนื่อยหน่อยนะคนรักก็จะงอแงงอนกันบ่อยมากนะหลังวันที่หกธันวาเข้าสู่ภพมรณะระมัดระวังเรื่องสุขภาพระมัดระวังอารมณ์เดือดระมัดระวังปัญหาที่มาจากความเงียบ แต่ก็ยังโชคดีที่ ตำแหน่งมาตรฐานดาวให้คุณนะ สุดท้ายแล้วจะได้ประโยชน์อยู่คนรอบตัวจะ ให้โชคโดยเฉพาะเพศตรงกันข้าม ดาวพุธเจ้าเรือนการเงินโดยตรงเลยและปุตตะ พุธเนี่ยขยับหลายรอบเลยล่ะครับ หนึ่งถึงเจ็ด เนี่ย ช่วงนี้นะอยู่ในภพอริ เจ็ดถึงยี่สิบหก ธันวาอยู่ในภพปัตตนิคือคนรักคู่ครอง ยี่สิบหก ธันวาช่วงปลายปีเข้าสู่ภพมรณะ ดาวพุธเนี่ยเมื่อหลังวันที่ ยี่สิบหก เข้าสู่ภพมรณะเนี่ยยังได้ตำแหน่งเป็นอนุเกณฑ์หรือเกษตรสลับเรือนนะครับ เดือนนี้เนี่ย เดินแบบลำบากมากพอสมควรเลยครับผมในการอ่านผมยังรู้สึกเหนื่อยแทนเลยทำให้เรื่องการเงินการเจรจาลูกค้าเนี่ยแกว่งทั้งเดือนเลย ช่วงเดือน ช่วงต้นเดือนมีรายจ่ายแปลกๆมีเอกสารผิดมีคนขัดแย้งเรื่องงาน ช่วงกลางเดือนเนี่ย สถิตอยู่ในภพปัตตนิเนี่ย ก็ดีบ้างไม่ดีบ้างนะ ต้องตามรายละเอียดของเรื่องด้วย ก็คนรัก คู่ครองหุ้นส่วน มีประเด็นปากเสียงกันจากความใจร้อน แต่สุดท้ายช่วงปลายเดือนก็จะเคลียร์กันอย่างลงตัว เงินก็จะขยับคล่องตัวมากขึ้น แต่ต้องเหนื่อยหน่อย รอบหนึ่งก่อนจะจบด้วยความดีนะ ดาวพระพฤหัสโคจรถอยหลังครับ วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาย้ายเข้าภพกระดุมพระคือการเงิน อันนี้แหละเป็นโชคใหญ่ของท่าน ที่จะช่วยให้ท่านเคลื่อนชีวิตข้ามไปสู่สิ้นปีได้ คือปัญหามันมีมานะแต่จะเงินจะมาแบบไม่คาดคิด บางท่านมีโอกาสได้จากเงินเก่าๆ บางท่านมีโอกาสได้โบนัส เออ ช่วงปลายปีพอดีเนาะ เอ่อ ช่วงต้นเดือนเนี่ย ถ้าเป็นดาวพฤหัสนะครับผมเดิมเขาอยู่ในภพสหัชชะ ก็ มีโชคจาก connection ต่างๆนะ พอหลังวันที่ ยี่สิบสาม เดือนธันวาเนี่ย เงินเข้ามาโชคใหญ่เข้ามา เงินก้อนใหญ่เข้ามา ลูกค้าก้อนใหม่เข้ามา ค้าขายดีมาก ผู้หลักผู้ใหญ่ ก็ส่งเสริมดี ปังที่สุดในรอบปีของชาวพฤษภ ถ้าเป็นเจ้าเรือนลาภะคือความสำเร็จเนาะ แต่นะครับผมยังมีปัญหาเยอะ งั้นถ้าดูภาพรวมของธันวานี่เหนื่อยแบบเหนื่อยลากเลยล่ะ แต่ ยังได้ผลดีเพราะดาวพฤหัสโคจรดีทั้งคู่ไม่ว่าจะเดินหน้าหรือถอยหลังเองก็ตามนะ ดาวศุกร์กิเลสและสมบัติให้ทายศุกร์เป็นเจ้าเรือนตนุคือเจ้า เป็นดาวประจำตัวและดาวภพอริ อืม หนึ่งถึงยี่สิบสองเนี่ยอยู่ในภพปัตตนิคนรัก อะไรอย่างเงี้ยคนรักคู่ครอง เสน่ห์แรงมีคนสนใจแต่ความสัมพันธ์มันไม่นิ่งหน่อยนะเป็นรักที่เข้ามาในระยะสั้นต้องระมัดระวังคนรักเก่าๆรักร้อนซ่อนเร้น ความรู้สึกที่ไม่ชัด แต่หลังปลายเดือนคือหลังวันที่ยี่สิบสองเป็นต้นไปเข้าสู่ภพมรณะ แต่ศุกร์ยังโอเคได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรนี่ก็คือส่งผลในเรื่องงานเงินจะดีพร้อมกับมีดาวพฤหัสในเป็นประธานอยู่และมีดาวศุกร์เข้ามาส่งเสริมผมเชื่อได้ว่าเรื่องการเงินท่านจะขยับขยายคล่องตัวมากขึ้นในเดือนธันวาคมแต่เรื่องการปัญหาเรื่องการจุกจิกเรื่องญาติพี่น้องเรื่องบุตรบริวารเรื่องคนรักเนี่ย ก็จะเข้ามากวนใจท่านเยอะหน่อยเป็นพิเศษ ดาวเสาร์ร่วมราหูอยู่นะครับ ตลอดทั้งเดือนเลย ในภพกัมมะ ก็ งานหนักครับงานหนักมากๆอย่างที่ผมสรุปไปตะกี้นะ แต่เงินก็ยังได้อยู่เนาะ งานจากราหูเนี่ยงานแปลกๆงานออนไลน์งานต่างประเทศงานเสี่ยงนี่พุ่งมากๆเลย ดาวเกตอยู่ในภพวินาศทั้งเดือนในลางสังหรณ์จะแม่นฝันบอกเหตุเรื่องเหนือธรรมชาติสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือดังนั้นภาพรวมประจำเดือนธันวาคมของชาวลัคนาพฤษภ นะครับ หลังวันที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบเอ็ด ธันวาพระฤหัสเข้าสู่ภพกระดุมพระราหูเป็นเกษตรในภพงานศุกร์เป็นมหาจักรฟักตนให้เป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องขยันฟันโฉงเฉงนะ ก็ สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือความรักมันผันผวนหน่อยสุขภาพช่วงปลายเดือนระวังนิดเดียวนะเอกสารเนี่ยระวังทั้งเดือนเลยครับผม เงินหายลืมของอื่นๆงงๆเหนื่อยช่วงต้นเดือนพอแต่ช่วงปลายเดือนเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่ท่านจะ ใช้ชีวิตทั้งที่ตัวเองก็อยากจะอยู่คนเดียวแต่ว่าก็ต้องมีคนลากไปนั่นไปนี่อยู่พอสมควร มีโอกาสได้ใช้เงิน ก็เยอะเหมือนกันพอสมควรอ่ะลัคนาพฤษภก็ขอให้ท่านก้าวข้ามผ่านปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปได้อย่างอุดมสมบูรณ์เพราะปีหน้าเป็นปีของท่านแล้วครับพฤษภครับขอให้โชคดีพิมพ์คอมเมนต์กดไลค์เป็นกำลังใจน้อมรับคำทำนายสวัสดีครับ